เป็นไรอีกน้องรถแมคโคร อ้าว ขยับตัวแล้ว เป็นหยังแม่ว่าหัน แม่ เป็นหยังว่าหัน สลักรถ เอาท่านเปา หาเรื่องติดอีกได้น่ะแน่เมืองนั่น <laughs> ท่านเปาท่านเปา ท่านเปารอดไม่รอดครับ โอ้โอ้
ไม่ได้ว่า
เนี่ยก็แม่ ติดบ่
ทำนั้นบางคนมันมาไปได้เลยมันมาไปด้วยนะ
<laughs> ท่านเปาว่ายังไงรอดไหม ลมๆเลยโหดๆเลย ตะเกียกตะกายเกี่ยวเดินขึ้นมาครับ โอ้ โอ้ แล้วก็รับดินอยู่ โอ้สบายเลย สุดยอด ปรมาจารย์เปา ไปเทดินกลับมาแล้วฝั่งนี้ พี่ตู่ จะลงไปข้างล่างครับ204ปกติจะเป็นฝั่งของท่านเปานะลงไปบูเนี่ย แต่ว่ารอบนี้ พี่ตู่ เพราะว่าตำแหน่งตักดินบริการดินให้กับ6ล้อ พี่บอยจองไปแล้ว มุมนี้เราก็จะเห็นเลย3คันซานี่ท่านเปาอยู่ฝั่งนู้นทอยดินฝั่งทิศเหนือของหนองน้ำ พี่บอยก็บริการ6ล้อ ส่วนพี่ตู่ ก็น่าจะลงไปเก็บดินนะไปทอยดินด้านล่าง ไปแล้วครับลงไปแล้ว ส่วนลงไปแล้วนี่จะขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ย ต้องลุ้นกันนะ ตาย้อย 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 ขึ้นได้บ่นี่ ขึ้นได้ ขึ้นได้บ่ <laughs> ลงแล้วขึ้นได้บ่ ลงแล้วขึ้นได้บ่ ฮะ <laughs> เมาแล้ว <laughs> เอาละเด้อบัดนี้ ไป ไป ลงไปพี่ตู่ ขึ้นไม่ได้ก็เกี่ยวกันขึ้น ค่อนข้างชันครับ โน่นไปถึงโน่นแล้ว จวดกันต่อไป สลักหลุดอีกแล้ว ฮะ ใส่ ใส่ น็อตหลุดหาย เด้ ใส่ดินแล้วออกมาจอด พักเติมพลังก่อนครับ โอ้ จัดหนักจัดเต็มจริงๆ โอ้โห นี่ใจคอจะไม่ให้มีที่ว่างเลยบ่ ฮะ พี่บอย ถึงว่าแหละรถวิ่งไม่ออก เยอะมาก